นะครับซูโทเปียเนี่ยจะเป็นการเนรมิตเมืองของสัตว์เลยนะครับเราก้าวเท้าเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราอ่ะได้เข้าไปอยู่ในมหานครของเหล่าสัตว์ต่างๆนะครับแล้วนอกจากที่ซูโทเปียแล้วนะครับเราก็ยังมีปราสาทนะฮะที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ก็คือ
อุ๊ย
Enchanted Storybook นะครับที่นี่ปราสาทจะมีความใหญ่ที่สุด
ค่ะ
สูงที่สุด แล้วก็มีความซับซ้อนที่สุด เป็นปราสาทที่รวมของเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมดเลยนะครับ
อุ๊ยใครที่ชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะห้ามพลาดเลยค่ะกับเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
แต่ยังไม่หมดน้องบิวมีอีกหนึ่งอย่างที่ใครไปดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้แล้วพลาดไม่ได้คือเครื่องเล่นทรอนนะฮะใครที่ชอบความเสียวความเร็วนะครับเครื่องเล่นนี้พลาดไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เปิดใหม่ล่าสุด แล้วไปกับ Quality Express น้องบิวไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าเราไปส่งลูกค้าตั้งแต่ประตูเปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่รอรับด้วยจนถึงประตูปิด ให้น้องบิวดูพลุได้อย่างจุใจ และค่อยกลับโรงแรมพร้อมกันนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ค่ะเต็มอิ่มนะคะโดยเฉพาะไปกับเรา Quality Express นะคะจะบอกว่าใครที่แบบชอบเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไปจะคุ้มไหมจะได้เล่นแค่แบบนิดหน่อยหรือเปล่าย้ำนะคะว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ถ้าไปกับเรา Quality Express ค่ะเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากมาท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้หรือว่าจะไปเส้นทางอื่นๆนะครับเรายังมีงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สามสิบ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรายังมีอีกหลากหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรปหรือเส้นทางอื่นๆมากมาย สนใจมาเจอกันได้วันไหนนะคะน้องบิว
วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เจอกันได้เลยนะคะที่บูธเลขที่ เอ ซี ห้าหกหก ถึง เอ ซี ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ แล้วก็ เอ ซี หกหนึ่งสาม ถึง เอ ซี หกหนึ่งแปด ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงตรงจนถึง สองทุ่มตรงเลยค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวที่เราสองคนนำมาฝากกันนะคะ ใครอยากรู้เรื่องเที่ยวแบบเจาะลึกติดตามรายการ Talk to Guide ของเราที่ช่อง Quality ช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ สาระดีความรู้แน่นประสบการณ์จริง เรื่องเที่ยวไว้ใจ Quality Express เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ Quality Express สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย